นะครับ ชัดเจนนะครับ
รอ
ยูทูบยังก็เจ้าตั้งเครื่องนะเกียรติคือไผนะ
การตลาดนะครับ
แต่ผมไม่เห็นตัวจริงเพิ่นนะ
ดีละดีละ
คนเฮาบ่ฮู้มันก็ต้องถามกันโอ้นี่หมดแต่ว่าโตเฮาศรีสะเกษ
ครับผม
เอาบางไหนที่มันจวด
ครับครับ
ขยับนะครับถ้าแล้วนะครับ รอความพร้อมของการตลาดอีกแค่นึงตอนนี้ ธงเขียวขึ้น
คนเยอะๆนะครับไปขึ้น
บ้าน บวก888บวก9เจ้าที่เจ้าฐาน แม่นางธรณีหน่อย ขอให้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้มาช่วยแม่บ้าน จงโชคดีโชคหวาน3 2 1ไป ดันไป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  ที่นี่เลย นะครับ สุดยอดของการเดินทางนะครับ เอา จังหวะสุดท้ายมีสะดุดนะครับเอารอเช็คอีกเทื่อนึงนะครับ เอารอเช็คก่อนนะครับตอนนี้เบื้องต้นนะครับ หางขาดแล้วนะครับตอนนี้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาได้เช็คต่ออีกกันนะครับ เช็คนะครับตอนนี้เช็คมึงนะครับหัวหางอยู่ตรงไหนนะครับ หัวอยู่นี่นะครับหัวอยู่กับเสือสีชมพูหางอยู่กับเสือแดงนะครับ <laughs> เป็นไฟหางขาดนะครับเช็คแล้วนะครับ หางขาด 100% เต็มนะครับ30 คะแนน